พระอภัยมณีได้อยู่กินกับผีเสื้อสมุทร
ไม่ได้หรอกจ้าเสด็จ
จนมีลูกชื่อสินสมุทร มีหน้าตาเหมือนพ่อมีกำลังและเขี้ยวเหมือนแม่
สินสมุทรอยู่ไหนลูก
ครับแม่
วันหนึ่งพระอภัยมณีได้นอนหลับและนางผีเสื้อจะออกจากถ้ำไปหาอาหาร
สินสมุทร วันนี้แม่จะออกไปหาอาหาร ดูแลพ่อดีๆนะลูก
ได้ครับแม่
สินสมุทรหันไปเห็นพ่อหลับจึงหนีออกไปวิ่งเล่น
พ่อหลับแล้วไปดีกว่า
และได้เจอเงือกตนหนึ่งสินสมุทรก็จับเงือกแล้วลากกลับไปให้พระอภัยมณีดู
เฮ้ยนางเงือกนี่หว่า เจ้าบ่าวข้าเดี๋ยวนี้
ปล่อยข้าเถิด
เจ้าบ่าวข้าเดี๋ยวนี้
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ก็ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แล้ว
เร็วๆของกระโดด
ก็บินเลย
อ้าวพอหยุดหยุด
พระอภัยมณีตื่นมาก็ตกใจที่สินสมุทรหายไปและหันไปเห็นสินสมุทรที่กำลังลากเงือกเข้ามา
สินสมุทรอยู่ไหนลูก
อยู่นี่ครับพ่อ พ่อนี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่เจ้าไปไหนมาทำไมไม่บอกพ่อ ถ้าแม่เจ้ารู้คงจะเสียใจนะรู้ไหม
ทำไมอ่ะพ่อ
ก็แม่เจ้าเป็นคนทุบหัวพ่ออยู่ที่นี่
ข้าไปเถิด ข้าจะเป็นคนอาสาช่วยท่านเอง ท่านต้องการให้ข้าทำไมข้าก็ยอม
ข้าต้องการหนีจากนางผีเสื้อสมุทรเจ้าช่วยนำทางข้าที
ข้าจะช่วยเจ้า ข้ารู้จักกับฤาษีตนหนึ่งฤาษีตนนั้นอยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร แต่ต้องใช้เวลาเพียงถึง7 วัน นางผีเสื้อสมุทรมีกำลังมากนัก ถ้านางจะตามไป ต้องใช้เวลา เพียงถึง3 วัน นางก็จะตามถึง
ผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณีสินสมุทรหลับอยู่ในถ้ำ
ไม่ได้อะไรเลยน้อง
น้องฝันร้ายนะคะเสด็จพี่
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่อยู่อย่างนี้แล้วพี่ว่าน้องมีเคราะห์
แล้วน้องควรทำไงไหมคะ
พี่ว่าน้องต้องเข้าป่า3 วัน 3 คืน โดยการอดอาหารและห้ามฆ่าสัตว์ สักชนิด
วันรุ่งขึ้นนางผีเสื้อสมุทรก็ออกจากถ้ำเพื่อเดินทางไปจำศีลในป่า พระอภัยมณีกับสินสมุทรออกจากถ้ำเพื่อไปเจอเงือกที่จะพาไปเกาะแก้วพิสดาร
อ๋อชอบใจละคร
พระอภัยมณีกับสินสมุทรออกจากถ้ำเพื่อไปเจอเงือกที่จะพาไปเกาะแก้วพิสดาร นางผีเสื้อสมุทรกลับมาถึงถ้ำหาพระอภัยมณีกับสินสมุทรไม่เจอจึงรู้ว่าเสียรู้แก่พระอภัยมณีทั้งลูกทั้งผัวหนีไปหมด
ตอนแรกก็บอกว่าไม่รัก ไม่รัก ดูสิ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โถคนหลายใจ ไม่ได้การละ ต้องเรียกพวกผีทะเลมาคุยให้รู้เรื่องซะแล้ว
มีอะไรให้พวกข้ารับใช้
พวกเจ้าเห็นพระอภัยมณีผัวข้าและสินสมุทรลูกข้าหนีไปทางไหน ถ้าพวกเจ้าไม่บอกพวกเจ้าเจอดีแน่
ข้าจะบอกความจริงเจ้าทั้งหมด ทั้งสองมีนางเงือกพาหนีไปเกาะแก้วพิสดาร
เงือกตัวนี้บังอาจยิ่งนัก มาลองดีกับข้า
ทำอะไรนะ ทำอะไรนะลูก
ทุกคนทำไงดีแม่ตามมาแล้ว
ทำยังไงดี เพราะว่าเราแยกทางกันแล้วค่อยไปเจอที่ถ้ำ
ครับพ่อ
เลือกเร็วๆหน่อย
ข้าพยายามรีบ
แม่อย่าตามมาเถอะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แม่อย่าตามเลยพ่อไปแล้ว
ลูกผีเสื้อสมุทรมาแล้ว
ถูกแล้ว
แก้วพิสดารพระฤาษีมาช่วยไล่นางผีเสื้อสมุทรเงือกก็พาพระอภัยมณีมาถึงเกาะแก้วพิสดาร
ขอบใจท่านมากดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ท่านฤาษีช่วยลูกด้วย
ช้างลืมของให้ของลืมไฟให้มันอยู่ไม่ได้มันเล่าร้อน เจ้าปลอดภัยแล้วนะ
เสด็จพี่กับน้อง อยู่ในถ้ำของเรา สามคนแม่พ่อแม่ลูก
พี่จะไปตามหาน้องศรีสุวรรณของพี่ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย พี่จะกลับ มาหาน้องเอง
ไม่นะน้องต้อง กลับไปหาน้องเดี๋ยวนี้ เจ้าปล่อยเขาไปเถิดเขาพลัดพรากจากพี่น้องเขา เขาก็เป็นทุกข์พ่อแม่พี่น้องเขาก็เป็นทุกข์
ทำไมของเราเธอ
ไม่อยากให้ใครจากไปไหน คนอื่นเขาก็ไม่ต้องการเหมือนกัน คิดปล่อยวางเสียบ้าง เจ้าจะได้มีความสุขที่นี่ปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้หรอก
พี่ไพ พี่ไพ
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดใกล้ด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กันโอ้ฉันจะจูบเธอ ไม่อาจจะฝืนความสวยของเธอได้ baby ต้องยอมรับอีกสักที ว่าเราโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน